เอาแล้วเนอะสู่เขา คลิปนี้นะ จะเป็นอีคลิปเออคลิปนี้จะเป็นคลิปอู้กำเมืองนะ แต่มันก็จะมีภาษาไทยปนอยู่พ้องแหละ ประมาณว่าเมืองประเทศไทยอีเนอะ ถ้าสู่เขาฟังหมูเรื่องแสดงว่าสู่เขาอ่ะ จะคนเมือง จะคนเหนือเนอะ เดี๋ยวก็จะมาตีเนี่ย สู้กับชาวบ้านชาวช่องเขาเนี่ยพอเราว่าจะชนะโกก็จะการนักเนอะ ตั้งแต่ตีมาที่การแล้วการเห็น มูเป็นอย่างตีบอกให้ดีเลย เอานะ เรามาดูกันหน่อยจะเป็นได้หนอ ที่แรกว่าจะอู้กับเมืองมดมันก็จะได้อยู่อีเพราะว่า มันจะได้มันก็หยาบหน่อยนะ
준비.
หยาบหยาบหัวแต่ว่าอู้ก็มีตึงเมืองตึงไทยอะปนๆกันไปเนาะ มันเกยมันย่ามไง อัดคลิปมาได้ก็อู้กำไทยตลอดแคสเกมอู้กำไทยตลอดเลยเหรอ วันนี้เราอู้กำเมืองโดยพอจะเป็นได้เนาะ
가볍게 이겨주 지.
แมงนี่ มาพอแล้วป้าไข่ได้คลิปป้าไข่นะลืมพอคนไทยคนเกาหลีคนญี่ปุ่นคนไหนนะ
오늘 도 내일도 맛 있는 거 먹자.
โอ้ สื่อภาษาอังกฤษบ่เฮ้ย ได้แคปซูลเตือนนึงอีกโอ้ ปะ ฮึบเออวิทไปนู่นจากกลางพอดีเป๊ะหู
오, 멋있다.
ตั้งขนาดหลุมนี่อยู่หลุมบนน่ะไอ้ยังได้มาลงนี่ มันอยู่ไหนนี่ โอ้ ป่านี่ จังกระดาลอมมาติน่านี่ โด เปิงโง่ขี้โกง ติดนี่หินไปอีก โอ้อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนั่น อยู่ไหนนะ นั่นปะจะโดนหลุมมาละโด โอ้เปิงมาขี้โกง เนี่ย ไม่ได้เกมจะแปลงมันปีกมันอย่างเก่านี่ฮะ ปีกมันอย่างเก่าอ่ะไม่ได้จะแปลงให้หมดจะเต่าเต่ากันฮะ จะได้สูสีกันหน่อย
오, 멋 있 다.
มากูไหลบะไหลบะไหลบะลงหลุมบะลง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 เบย โอ้ยตกอะ มันได้เบิร์มโฮมอ่ะตีกำเดียวโคตรเพเลยอ่ะ <laughs> โอ้งเอาบะ บ้านี่ ลงลง ลงกา เลงเหมือนแต่นะมึง เออนั่นเตอะเรียบร้อย
비결이요?
โอ้
<laughs> 연습 뿐입니다.
อืม เดี๋ยวห้องว่าเก่งห้องว่าโกงนี่นี่แม่งนี่ มาติน่า เรียบร้อยเซตไปหลุม อืมเอาใหม่ก็ได้ปะ
주 거리 좀 올려봐.
มามามาเจอกันใหม่หลุมสองเอ้ยไม่ใช่สนามสองมา
충분해, 충분해.
ลมพัดไปตั้งหน้าสองอีก สองซ้ำปึ๊บเออเต็มตี้เลย perfect shot อะ ล้ำอีหนอย่านะอย่านะอย่าจอดเออแล้วไป ได้อย่างแบบได้มันมีลมอีกมีประโยชน์อย่างนะฮะ มีกระจายอ๋อ เอาลงมาห้าอีก แถวนี้นี่ก็ได้อะ ได้ก้าลืมไปครับมันมีลมนี่อีกอะ เอ้ยล้ำไปหน่อยเฮ้ย เอาละ ลงไหนนี่
좋아.
เออมีไหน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 เออเอากะพอเรามันจะตีได้เหมือนกันก็
좋아, 좋아.
อู้ไปอู้มาจะพดกำไทยสารวจเฮ้ย ยิงบ่านะมันเกยเนาะอู้มันในกับกำไทยสารวจ ล้ำไปไกลๆล้ำไปไกลๆ โอ้โห มันอย่ามาเก่งแต่เก่งว่าบะ
버디 찬스.
เอาก็ได้ ตีไปก็เสมอกับกันเก็บของกันได้บะ อืม
이 판 망 했어.
กูนี่ อืมเอาบะ <laughs> เบาก็ได้หนึ่งก้านแล้ว บ้านนี้มันเก่งเลย
방심은 금물이죠.
เสร็จเรียบร้อยมัน เออ
이게 뭐야?
เวิร์มโฮลมันขี้โกงแต่เนาะ จะขี้โกงธรรมดานะใช้ปุ๊บแล้วมัน perfect shot ตัวนี้กา ถ้ามันแบบ perfect shot แบบไปอย่างอาจจะแปดซ้ายแปดขวาพ่อง ตื่อแซดตีอะไรก็ได้ต้องเล็งเลย สบายไงวะ
루시 등장!
อ่ะเกมแรกจบละ มาพอเกมที่สองป้าไผ่
준비.
อย่าคนญี่ปุ่นเฮ้ย อ๋อโหญี่ปุ่นเหรอโอยาซุมินี่ญี่ปุ่นแท้ๆเลยนี่ <laughs>
가볍게 이겨주 지.
ได้นะได้นะตอนนี้อู้ไปอู้มาก็จะพดไทยสรวจ เกยเตอะมันยามเนาะ
오늘도 이겨서
อืม
맛있는 거 먹자.
ได้แล้วแคปชูหนึ่งครั้งอีกโอ้เอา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  แค่ได้ อย่างของเพิ่มหรอ ไป
<laughs> 좋아.
เออเติงก็นี่เออเออปัดเติงแล้วก็มาอยู่เหลี่ยมนี่แหมกูนี่ มันน่าถอยมาเลย เราจะได้ดีนี่ ลงมาอีบอก แล้วก็ อ่าตีแป้นเอาเออนี่ว่ะ แป๊ดขวาเออ
오, 멋있다.
เอ้ยได้เฮ้ยดีเว้ยดีเว้ยเอ้ยดีเว้ยเออบอกเฮ้ยเฮ้ยเขาท่าเว้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวอย่างเดียวนะมาได้เทมเมื่อกี้นี่ เฮ้ยเสร็จกูละมึง เอาเนี่ยเสร็จกูละ มารอดแล้ว เสร็จกูนี่เออมีเทมเฮ้ย เอามันจะไอเทมเฮ้ย ลงเหกา เอาเลยเฮ้ย ลงเหกา เล็งเล็ง เล็งอยู่หั่น ไกลลำไปจนหลุมออกอะ
엇?
จนหลุมออก อ่านี่
<laughs>
เฮ้ย
멋졌어 요.
ลงมาเฮ้ย
버디 찬.
แต่ดีใจไปใกล้ๆกะว่าจะชนะอีกนะ ตานมาตีแม่นมันนี่ หวังว่าหลุมสองคิงจะมาได้เวิร์มโฮมนะ คิงได้เวิร์มโฮมนี่ฮาตายเลยนะเฮ้ย ปัดโอ้สนามห้านี่บ้า จังขนาดสนาม
좋아, 좋아.
ตีลบจะใดให้มันได้เนี่ยฮะ ที่บะ เออหน่อยนึงเออไปจนต้นเปล่านะเฮ้ย
좋아.
วิทย์อ๋อนั่นนั่นหาว่าละโอ้ยมันแม่นแต่แม่นว่า ตีลงหลุมมันแม่นอีนี่ฮะ แล้วจะตีไปถึงปุ้นจะได้นะ ตุ๊ดแล้วเนี่ยมาถึงแหละเออเฮ้ยการละเฮ้ย หลอดละ เหลือละ อ่ะตีอ้อมมันข้างก็ได้ เล่เพอร์เฟกต์ช็อตเถยที่อีก่อน นี่ที่ตีไปต้องหลุมจะได้กับโดน
<laughs> 봤지?
อ่ะจี้ ไปไหนไรแมงนั่น ปลานั่น
좋아, 좋아.
ลงมาหกลมปัดมาสาม ก็พอฮะ ไม่สามมันอยู่ห้าแล้วเอาอยู่เพอยู่นี่ ถึงไหนตัวนี้ ก่อนปัดหน่อยอ่ะ อือแป๊ดหน่อยนึงได้อยู่ก่ะลงแล้วก็ไหลลงแล้วก็ไหล ไหลไปจอดเออเดี๋ยวลงเพก่อน ลมปัดแหงอีกก่อนนะ เออเฮ้ยการไหนล่ะ เฮ้ย มันปัดท่าอะไรไปโจรเสาตะกี้ป้องมันน่ะไหนไหนไหนเก็บกล่องปะ เก็บกล่องปะ โอ้ละ อืมเก็บกล่องก็ได้ปะ อืม อืม งงมานั่นเอะงงกันนั่น เฮ้ย งานสองหน้าติดเลยกันนี่ หน้าพวกกันนี่ ตีประลงนี่นะเฮ้ย
이 정도는 너무 무난했나요?
อืมเจ้า เอ้ยอู้ไปอู้มากับเมืองเต็มที่แล้วตอนนี้ว่า
왜? 이런 날도 있는 거지?
นี่ยังดีนะมีคำว่าผมนะ ผมยังกำไทยนะ ถ้ากำเมืองนี่ฮาเลยนะ ฮาว่าแล้วเองเคยได้ยินก่อน ยังดีนะมีกำไทยหน่อยนะ อู้ไปอู้มานะเริ่มเริ่มเมืองได้เต็มที่แล้ว ไอ้สนามโล
언 제나 준비 완 료!
คนอะ คนไทยป่ะป้าคนไทยเนี่ยโลป้าคนไทยเลย
준비?
หรือญี่ปุ่นน่ะล่ะโอ้ มาที่หนามล่ะ <laughs> มาที่หน้ามันมีสกิลอย่างก็เวิร์มโฮยเนาะ เปิงมีคนใจ
가볍게 이겨주지.
ได้สกิลปุ๊บเนี่ยก็ปะโทชนะไปละเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอ็มสามสิบคือมันตีเงาเงา
오늘도 이겨 서
ไอ้เฮานี่กะ
맛있는 거 먹자. 만 두 어때 만두?
แคปซูลเนี่ยหม บ่เอาได้ก่อฮะ เอาก็เอา ตัดดีกันแล้วกัน โอ้โท เปรี้ยวซ้ายขนาดปะโคกันนั่นเออบ่เข้าเฮ้ย วิดไปหน่อย โอ้อยู่ดีๆก็กระตุก จะมาเตอะแคปซูลมาได้ละเตะรถเอาลงหลุมก็ได้ปะ ไปตั้งหน้าห้าอีก
만두 구 름.
บวกแผ่มห้าเอา เลี้ยววันนี้สองนี่ ได้อยู่ก่ะ เติงมานี่ มันอย่ามากระตุกนะ ปัดก็เปรี้ยวลังงางเว้ย
오, 멋있다.
เออเป็นยังออนอยู่ ลมปัดสองเอียงมานักลงไปอีก เออเออมันใกล้เหรอเฮาเฮ้ยง่ายละเกากัน โอ้ยากอยู่ <laughs> ยากอยู่เฮ้ย ยากแต่ใกล้ก็ได้จะง่ายอยู่เฮ้ย งงเหรอ ยากแต่ใกล้ก็ได้จะง่ายอยู่
확실 한가?
บลงบลงบลงเออนั่นนะหมอจะเสมอกันเนี่ยเดี๋ยวก่อน กี่คือพอ นี่อย่าพัดคือพอพอเทพนี่เนอะ เทพกูนี่เทพพอเทพพัดเนอะนี่มันต้องพัดจากอีเว้ย
음, 이대로만 가 자.
ลงได้ไหนวะ <laughs> ลงได้ยังไงวะ เฮ้ยชนะแล้วเว้ยชนะแล้วเว้ย มีโอกาสชนะนัดแรกแล้ว เท่าพาสาม ถ้าพาสามแล้วมันเกิดมาได้สกิลเวิร์มโฮมาเข้าก็ตายกะ เนี่ยเนี่ย
만두
มาที่หน้ามันจะโกงเข้าตรงเนี้ย ลงมาหกอีก ลงปัดมาหนึ่งอีอ๋อ ประมาณนี้ก็ได้ปะ อึ๊บโอ้ล้ำออกขวาอีก
오, 나이스 샷!
โอ้ล้ำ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  ขอขึ้นมาบัติสกิลกับปอละเอาผมมีโอกาสชนะอยู่ ไหนวะ เพอร์เฟกช็อตมาได้แสดงว่ามาได้สกิล โอ้ลายมันง่ายเฮ้ย เอิมเอาเราต้องพัดให้ลงเว้ย
들어가 있죠.
ถ้าพัดมาลงเอาก็เสมอ
부럽 다.
เออเอาก็การ์ดแล้วก็กลายเป็นเสมอเนาะ
버디 트라이!
ปัด
좋은 기 회예요.
พอ มา จักหาน้อยไปหน่อยแล้ว เงี้ยว โอ้ยังมาถึงนะ <laughs> โอ้ จะได้นี่ ว่ามาถึงไงนั่นน่ะ เออเฮ้ยกูนี่ มาฮอตหลุมสุดท้ายก็ได้ปะ ชนะก่อนนี่
충분해, 충분 해.
โอ้อยู่ในยาอีกปะโคอีก ปะโคโคตรหน้าไปหน่อยอ๋อ โคตรแหม โคตรแหม เดี๋ยวก่อนมันมีจะมีปุ่นอีกแสดงว่าไปไกลๆอีบะ ฮึบ เอ้ยเหมาะเฮ้ย ไปเลย เออนั่นเตอะฮ่าฮ่าฮ่าชนะเว้ย <laughs> ตบตะติ๊กเกอร์หน่อยเย้ชนะเว้ย มันก็มันเหมือนมีไกด์อยู่อะเห็นเห็นวงไอเทมตะกี้ก็เออเหมือนมีไกด์อยู่เข้าไปตีน้ำปุ่นไง
나만 믿으라니까.
เขาถ่าเขาถ่าเขาถ่า ชนะเว้ย ขอแหมนัดหนึ่ง คลิปกำเมืองขอแหมนัดหนึ่ง ก็ถ้าใครเป็นเจ้าคนเมืองแล้วฟังฟังแล้วก็ดูถึงตอนนี้นี่สุดยอดอะ
언제나 준비 완료!
รู้เรื่องกันนี่ แต่ก็มาหน้ามีเละแต่
준비됐어?
โอ้ญี่ปุ่นนะหมอ คนไทยเป็นอย่างบนนี่ฮะป้าก็ญี่ปุ่น จะได้นี่ ตรงนี้คนไทยบัดดีกะ มามา
잘 보 고 있 어라.
คนเห็นคนเห็นคนจะจบแล้วจบคลิปละเดี๋ยวมือแล้วไป ไปตีไปทางไหนดีนี่
좋아, 좋아.
ทางนี้ปะ นี่เที่ยวไม่ไดโนเสาร์นี่เนอะ อึ๊บเออเหมาะขนาด perfect shot เฮ้ย ลงไหน ลงไหนเออเหมาะเหมาะเหมาะแฟร์เวย์เข้าท่าเข้าท่า เอาละ ไม้สองอยากตีข้าอะไรบุ้ละเว้ย อ่ะบอกแปด ก็ลมปัดเบ้ย เป็นยังไงข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน อึ๊บ อึ๊บอึ้งเอาข้ามไปก่อน เฮ้ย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 เอออันละ เหมาะเดี๋ยวเลี้ยวมาเลี้ยวมาเออเข้าท่าเว้ยเฮ้ยเอออีกา คือสามี ไหนนะ มาที่หน้าหมอ ปะกับมาที่หน้าเฮ้ย รุ่นสกิลโฮมันนอ ได้วะนะ อ่ะกำลังตีไม้แรกอีก แล้วไม้สองเอ้า ไม้ไม้สามละเอ้าแล้วไม้แรกมันตีไปไหนนั่น
이글 트라이. 쉽게 오지 않는 기회야.
อ๋ออย่างมันอ่ะ เพชรกับอะไรเป็นเหลือวะอืมอีเกิลกับอัน เย่ เออแล้วมันยังตีไม้สามแล้วมันยังทีอ้อไปตะกี้นี่ เออ เออมาเถอะฟังมาเถอะ เนี่ยบอกอะ ไม้สามอยู่นี่ได้ยังไงนี่ เก็บของเถอะเก็บของเถอะ เออนั่นนะ อย่างมาได้ละตีดึงการ์ดแล้ว ตีไปไหนก็ตีไป ลีลาแหมมึงนี่ เออเอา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 มึงเอามึงเอา มึงกดตีกูกันนี่ ฮะ ทำลายประสาทคู่แข่งแท้ มัน ตีก็ตีก็เสียเวลา เออนั่นเถอะ เวลามันจะบัดตีเฮ้ย หรือมันทวงเวลาเนี่ย งง ป๊อก นี่ป่า หลุมเออนั่นเถอะ มัน ยังคิง ถ้าเป็นคำเมืองแต่แต่ยังคิงไหน แอมละหลุมเนี่ยแอมละ มันได้ไปแบบนี้แต่นี่
잘해서 좋은 데 가 고 좋은 데 서 많이 먹고.
จะตีไปปุ่นกับบัถึง ไปแตกกับได้บัถึง เอาเนี่ยอะที่เกาเนี่ยอะ ผมปัดมาตอนนี้สามอีกมาที่นี่หน่อยอะ ปึ๊บเออออกซ้ายหน่อยก็ดีหน่อย อย่านะอย่านะ น่าจะประมาณขนาดนั้นสองตาลวดเอาแล้วไปอยู่หัดตายขนาด โอ้โหนี่ตีป้นกว่านี้ สิบสอง
좋아, 좋 아.
ถอยลงมาหน่อย ปัญหาคือจะตีป้นไอ้ตัวนี้ก่อนตัวนี้ ไอ้ใบใหญ่ๆเนี่ยลองบะ ปึ๊บป้นกันนะเออป้นอยู่เฮ้ยไปไหนนะ อย่านะอย่าตกน้ำนะ เออลงซ้ายจ้ามันเถอะ นี่แหละตกน้ำลงซ้ายยังปอมีลุ้นกา ตกน้ำนี่หมดเลยนะ มานี่แล้วกัน ล้ำไปแล้วพูดนี่โน แสบตาเฮ้ย ปึ๊บอ่าเหมาะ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 
굿.
กา มันมีไหน มันอยู่ไหนออกไปข้างพุทธเออนั่นนะ มึงจะได้ชิปเข้ามา อย่างน้อยก็ไม่ได้พัด
만두 구 분.
เสียดายนะตัดนี่จริงๆถ้าเป็นเกมถ้าเป็นแต่แต่เล่นแต่แต่มันน่าจะพัดได้เนาะแต่เกมพัดไม่ได้เลย นอกไปน้อยเดียวไม่ได้เอ้ยอย่านะอย่านะเฮ้ยเซ็ตกูละมึง เซ็ตกูเละ อึ๊บอึ๊บเซ็ตกูเละ เรียบร้อยชนะเว้ยชนะแล้ว
좋아.
อืมชนะสองนัดติดแล้วเว้ย อ่ะพออำนาจหนึ่งถ้าป้าคนไทยอย่าเล่นนะพอแต่ถ้าบอกป้าก็แล้วไป
음,
แต่นี่ยังดีนะเนี่ยรู้สึกว่าจะเจอ wormhole แค่คนคนเดียวอยู่มันที่เหลือมาโดนเลย แต่ก็คือมาติน่าหมดเลยอ่ะก็คือมีลุ้นอ่ะ ลุ้นขนาดอ่ะ
루시 승리!
นี่พอแล้วถ้าได้คนไทยอย่าเล่นถ้าบ่ได้คนไทย มาเล่นเฮ้ยเล่น เล่นหมดแหละแต่บ่อาร์ตบ่ได้อ่ะโอเค ถ้าได้คนไทยจะอัด ถ้าบ่ได้คนไทย จบคลิป พอเราจะได้ก็
언제나 준비 완료!
เนาะ นัดหนึ่งสองนัดแล้วเนาะหนึ่งสองสามคนไทยหรือเปล่า คนไทยหรือเปล่า อ๋อไม่เห็นแล้วอีกว่า
준 비됐어?
ใช่แล้วไม่ใช่คนไทยแล้ว อ่ะโอเค อันเดี๋ยวจบคลิปอีดีกว่าเนาะ คลิปกำเมือง คนที่ไม่ใช่คนเมืองแล้วฟังแล้วก็ดูจนถึงตอนนี้ก็สุดยอดอะยอมรับเลยเก่ง <laughs> ฟังได้ดูได้ ส่วนคนเมืองก็
멋있어라.
นั่นนะเอาเอาม่วนไปได้คลิปนี้ไม่ใช่มีอย่าง เนาะ
만두 구 분.
ละ ไอ้โก้มเอง เรื่องเรื่อง เรื่องที่ใช้โก้มอ่ะ อึ๊บอ่ะ โอเคครับเอาจากนั้นคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงแต่อี้เนาะเพราะว่า
오, 나 이스 샷!
มันก็มีอย่างละ ลงซ้ายเบ้ยอ่ะโอเค อันขอบคุณที่เรามาเข้ามารับชมนะครับผมนี่นะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ